สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ดิฉันจะมาฝากอยู่ 2 สมการท้ายสุดนั่นก็คือ สูตรที่1นะแต้มรวม 2 ตัวล่างใหม่นะอีกสูตรหนึ่งจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งก็คือแต้มรวม 3 ตัวบนนะคะ ใครได้ยินคำว่าแต้มรวม ถ้าหากว่ามันคือเด่นหรือเปล่าคือวิ่งหรือเปล่าคือปักหลักหรือเปล่า ถ้าใช้คำถามนี้แล้วก็คือมองข้ามผ่านไปได้เลยนะคะ เรามาดูแนวทางในการวิเคราะห์เราเริ่มย้อนสถิติไปตั้งแต่งวดที่ออก 041 และ 46 ดังนี้ค่ะ หลักร้อย2ครั้งบวกหลัก10บนบวกหลักหน่วยบนและบวกหลัก10ล่างบวก1บวก1บวก1นะคะ เดี๋ยวนี้เฉพาะคลิปวิดีโอที่ลงใหม่นะคะเพราะว่าอันเก่ายังไม่ได้ setting เฉพาะวิดีโอที่ลงใหม่นะคะฝั่งทางด้านซ้ายมือล่างฝั่งด้านซ้ายมือล่างของคลิปวิดีโอคุณผู้ชมสามารถจิ้มเข้าไปแล้วก็ดูสินค้าแล้วก็เข้าไปช้อปปิ้งได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครอยากจะซื้ออยากจะสรรหาอะไรส่วนมากของดิฉันก็จะมีเครื่องสำอาง เสื้อผ้าชุดนอนแล้วก็ผ้าปูที่นอนนะคะแล้วก็ไมโครโฟนดังนั้นเนี่ย คลิปที่ลงใหม่ๆจะ มีให้กดไปช้อปปิ้งวิดีโอนะคะ จะให้กดไปช้อปปิ้งได้ที่มุมด้านล่างซ้ายสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ แต่คลิปวิดีโอเก่าๆดิฉันยังไม่ได้ setting กลับมาพบที่แต้มรวม2ตัวล่าง0บวก0บวก4บวก1บวก4 4บวก1ได้5 5บวก4ได้9 9บวก1ได้10ใส่0เดินหน้าไป1และ2รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก8 6 7และ28 8 6 7และ28 2บวก8ได้10ใส่0นะคะ ก็คือแต้ม0มา อันนี้ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะให้ผ่านไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้2 8 16 16บวก6บวก7บวก2ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะ8 9 1 10ถูกแล้วนะคะ อันนี้ก็6บวก6เป็น12 12บวก7เป็น19 19บวก2ก็ได้21 21บวก1ได้22ใส่2เดินหน้าไป3และ4โดยรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก606 606และ94สังเกตว่า9รวมกับ4นี้ก็จะได้แต้มที่3ดังนั้นแต้มที่เดินก็คือแต้ม3นะเวลาเรานำไปใช้เราก็ย้อนกลับไปสมมุติเรามีคู่ชุดอยู่5คู่ชุด2ตัวอ่ะ5มันน้อยไปอ่ะมี7คู่ชุด2ตัว แล้วเราก็เอา10กับหน่วยรวมกันถ้าจะนำแต้มนี้ไปใช้ก็คือพอ10กับหน่วยรวมกันแล้วก็เอามาคัดแต้มตรงนี้นะคะมันอาจจะได้ตัวสมการที่ลดลง ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะไม่รู้นะว่าสูตรไหนเดินหรือไม่อย่างไร 2 6 12 บวก 0 บวก 6 บวก 9 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 9 ได้ 17 17 บวก 1 เป็น 18 ใส่ 8 เดินหน้าไป 9 และ 0 นะคะ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 6 6 2 และ 37 3 บวก 7 ได้ 10 ก็คือแต้ม 0 เดิน ต่อไป 2 6 12 12 บวก 6 บวก 2 บวก 3 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 2 ได้ 10 10 บวก 3 เป็น 13 13 บวก 1 ได้ 14 ใส่ 4 เดินหน้าไป 5 และ 6 รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาออกอะไรคะ 6 6 5 6 6 5 และ 59 นะ ดิฉันพูดแล้วนะ ถ้างวดนี้มันมีบน 6 2 ตัว ล่าง 6 2 ตัว งวดหน้าเรางดเจอกันเรื่องสมการ 1 งวดจวดๆนะคะ <laughs> พูดแล้วจำได้นะ พูดแล้วต้องมีต้องทำได้นะ สมมุติมันออก 660 661 663 หรือ 667 668 669 อะไรอย่างเงี้ย หรือทางขาไปอาจจะ 696 6616 อะไรอย่างงี้นะ ก็คือ งวดหน้าไม่ลงนะคะ ไม่ต้องถามหานะ แต่อาจจะมาร้องเพลงให้ฟัง หรือมาเต้น หลั่นล้าให้ฟัง <laughs> มาดูต่อถึงไหนแล้วเมื่อกี้ งวดถัดไปแต้มรวมล่างนี้ 2 6 12 บวก 6 บวก 5 บวก 5 2 บวก 6 ก็ได้ 8 8 บวก 5 บวก 5 ได้ 18 18 บวก 1 คงที่ได้ 19 ใส่ 9 เดินหน้าไป 0 1 อันนี้คือแต้มนะคะ ไม่ใช่เด่นนะ แต้มล่างใหม่นะคะ ดังนั้นรับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณที่ดี หาจุดสูตรหลักร้อยคูณ2บวก 10 บน บวกหน่วยบน บวก 10 ล่าง เท่ากับบวก 1 บวก 1 บวก 1 อ่ะ ก่อนจบคลิปวิดีโอนี้ คลิปวิดีโอใหม่ๆทุกคลิป มุมด้านล่างฝั่งซ้ายมือ มุมด้านล่างฝั่งซ้ายมือ ท่านผู้ชมสามารถ จิ้มเข้าไปเพื่อช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะคะ โดยแต่ละคลิปจะลงสินค้าที่ไม่เหมือนกันนะ จิ้มเข้าไปได้ แต่ดิฉันจะคัดเลือกสรร สินค้าของดิฉันเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบ นั่นก็คือเสื้อผ้า เครื่องสำอาง ไมโครโฟน แล้วก็ชุดนอน แล้วก็ผ้าปูที่นอนนะคะ เลือกสรรได้ตามใจชอบ ขอบพระคุณที่รับชมอีกครั้งสวัสดีนะคะ